เรื่องราวที่เกิดขึ้นความ วุ่นวายแก้รัฐธรรมนูญการเคลื่อนไหวการชุมนุมของประชาชนต่อเนื่องมาผลัดเปลี่ยนกันมาจนถึงปีห้าเจ็ดช่วงนั้นพวกเราเรียกว่าเป็นประชาธิปไตยหรือเปล่าชอบอย่างนั้นใช่ไหมมีความชุลมุนวุ่นวายกันตลอดทุกวาจาก็อ้างว่าเป็นประชาชนทุกวาจาก็อ้างว่าเป็นประชาธิปไตย
คุณคุณไพบูลย์ครับเพื่อความยุติธรรมกับทั้งสามท่านนะคะซึ่งจะยังไม่ได้สามารถโต้ตอบกับคุณไพบูลย์ได้ทันทีเนี่ยเข้าใจว่าทั้งสามท่านไม่ได้พูดว่าอยากจะย้อนกลับไปเป็นแบบเดิมนะคะทั้งสามท่านที่มองไปข้างหน้ามาก
เอามองข้างหน้าใช่ไหม ผมเห็นว่า ในฐานะทำเรื่องพุทธนะฮะตอนหลังก็ไปศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้ามามาก จนกระทั่งจิตว่างแล้วล่ะ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าท่านมองโลกให้มันแง่ดีหน่อยคิดเชิงบวกซะมั่งทุกอย่างมันมีหนทางของมันที่มันจะไป ไม่มีใครมันเลวกันสุดๆขนาดนั้นหรอกดังนั้นสิ่งที่ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดีอย่าเพิ่งเร็วค่ะเอาเอาประเด็นประเด็น เรื่องคือ
ผมเห็นแต่อนาคตที่ดี ข้างหน้า ผมไม่อย่าไปคิดมันเยอะเลยฮะ ผมก็คิดก่อนหน้านั้นน่ะนะฮะเมื่อนั้นผมไม่ออกไปชุมนุมหรอกเราต่อสู้มาหมดท่านต้องมีความหวังเราจะได้พรรคการเมืองที่ดีขึ้นแน่นอนไม่มีพรรคไหนเลวลงหรอกถ้าถามผมนะอนาคตข้ามได้กับดักความหวังทั้งหลายทนไปห้าปี ระหว่างทนไปห้าปีเนี่ยนะ แล้วท่านจะรู้สึกชอบ
อ่าคุยคุยกันอย่าง